กลับมากันต่อนะคะอ่ะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้มีลูกค้ามาทอล์กนะคะ เรื่องของการมูเตลูติดตามกันด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ซื้อของกันด้วยนะคะ
ครับใครสนใจนะก็
แต่ถ้า อ่าเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าค่ะนะคะ
ติดต่อมาเลยนะ
ติดต่อมาได้เลยแล้วใครจะใช้บริการน้องโอมนะคะ
มาวางด้านหน้านี้
ก็ติดต่อได้เลยนะคะ
เออเบอร์นี้ติดต่อได้นะฮะ
ติดต่อได้เลยเพราะว่าน้องโอมเนี่ยนะคะ ก็คือแบบรับอย่างเดียวไม่รู้นะคะ
อืม
ไกลขนาดไหนโอมก็ไปหา
ครับ
ค่าตัวสามร้อย
เออนะฮะอ้าวคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้นะครับไปดูแอนทองประสมครับกับเลิฟซีนเปิดตัวละครเกมรักทรยศชาวเน็ตก็บางคนก็พูดว่ามันแรงไปไหมบางคนก็บอกว่าเฉยๆนะครับบางคนก็บอกว่าอืม
นะคะ
ยังมีอีกหรอแบบนี้นะฮะก็ลงจอไปให้ชมกันแล้วสำหรับเกมรักทรยศทางช่องสามนะฮะที่เหมือนว่าเป็นละครรีเมคที่หลายๆคนรอคอยเรียกว่าร้อนฉ่าเลยตั้งแต่ตอนแรกโดยเฉพาะฉากเปิดตัวซึ่งเป็นเลิฟซีนสุดเผ็ดร้อนของคุณแอนทองประสมและคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนะครับที่สาวแอนเคยเปิดตัวเปิดเผยเอาไว้ว่านานแล้วว่านี่คือเลิฟซีนที่ร้อนแรงที่สุดในชีวิตของการแสดงเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งนะฮะกระแสตอบรับก็ร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับโดยชาวเน็ตพูดถึงซีนนี้กันบอกถล่มทลายบางคนบอกว่านอนดูเกมรักทรยศ อี พี หนึ่งคนเดียวเลิฟซีน ของคุณแอนและคุณอนันดาดุเดือดมาก
เดี๋ยว ทำไมคุณต้องนอนดูคะ
เออ
คือละครเราต้องนั่งดูกันนะคะ
เออบางคนบอก
คุณนอนดูแล้วคุณทำอะไรอยู่บนเตียงคะอืม
เออทำเอาเขินเลยถ้าแบบว่าคนบอกว่าเนี่ยถ้าดูเนี่ยกับที่บ้านคงจะแอบเขินนิดหนึ่งนะฮะน่าจะทำหน้าตาไม่ถูกเพราะมันเป็นเหมือนแบบมันร้อนแรงมากจนเกินไปนะฮะ
เดี๋ยวก็ลงยูทูบ เดี๋ยวมึงก็ไปดูในห้องน้ำได้ค่ะ
เออบางคนบอกแซ่บจริงไฟรุกนะฮะบางคนภาพสวยมากๆละครสนุกนะครับไม่เคยดูเวอร์ชั่นอื่นมาก่อนเลยยิ่งน่าติดตามเลยบางคนบอกไม่คาดหวังมักไม่ผิดหวังเป็นจริงอยู่เปิดดูตะกี้ดีงามนะครับบางคนเหมือนได้เห็นนักแสดงสลัด character แบบว่า มาเหมือนว่าเปลี่ยนจากที่เคยเห็นแบบเดิมๆมุมเดิมๆของนักแสดงก็มาเล่นบทบทอะไรวะเขาเรียกว่าเลิฟซีนแบบนี้แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
เออทำไมบางคนบอกว่ามันเหมือนหนังเอ็กเกินไปทำไมละครถึงปล่อยมาได้
เดี๋ยวคุณเคยดูหนัง X เหรอคะคุณถึงได้รู้ว่าหนัง
เออ
X ทำกันขนาดเนี้ย
อ้าวก็คนเขาว่ากัน
มันไม่เหมือนนะคะมันเป็นหนังมันเป็นละครนะคะแล้วอย่างแอนเขาคงไม่มาเล่นหนังอย่างประเภทอย่างนั้นแน่นอนมันเป็นละครพวกคุณจินตนาการไปเองคุณต้องโทษจินตนาการของคุณนะคะที่คุณจินตนาการไป
อืม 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 ครับ
ว่ามันเป็นหนังอีโรติกหนัง X อะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
โอมในสมัยก่อนเนี่ยก่อนจะที่มาทำรายการเนี่ยเขาก็เล่นหนัง X มาก่อนนะคะ
เล่นมาก่อนเล่นหลายเรื่องเลย
เล่น X นะคะ X ไฟล์แคมแฟ้มลับคดีพิศวง
ใช่ เล่นหมดนะฮะ
คือตายแล้วยังไม่รู้ว่ายังปิดแฟ้มไม่ได้อะค่ะ
ใช่นั่นแหละเล่นปริศนาลึกลับไขปริศนี
กฤษฎีคืออะไรอ่ะ
ไขปริศนา
มึงอธิบายของเขาว่ากฤษฎีไหนอีโอมกูไม่เคยได้ยิน
ไข ไขคดีปริศนา
เออ
พูดรวมกัน
นะคะ
เออแล้วแหละ
เออนะคะ
ก็ไปดูเอาละกันยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวอีโอมเขาก็ไปดูในห้องน้ำค่ะ
ดูแน่นอนนะฮะ
แล้วมันก็จะเปิดไฟมันไฟมันเหมือนที่บ้านมันนะครับแต่เป็นไฟสีแดงเพราะว่าโชกเลือดค่ะโดนแขกเสียบค่ะ
อืม ครับ
เออ
เอาไปท้ายวันนี้นะครับไปดูคุณโบเบญจวรรณครับโดนนอกใจตลอดเลยเล่าฉากเด็ดเจอผู้หญิงอื่นที่เตียงแฟนนะครับ
เอา
ก็ทางด้านของโบเบญจ
ยังไม่จบอีกเหรอ
โบเบญจวรรณนะครับก็ออกมาเล่าประสบการณ์เนี่ยว่าผิดหวังในความรักโดนนอกใจมาตลอดมีบางครั้งที่เจอเหตุแบบนอกใจแบบจังๆไปเจอผู้หญิงอื่นที่เตียงของแฟนตัวเองดูคุณโบเล่าย้อนแบบนี้บอกว่าวันนั้นเนี่ยเราอยากไปกินอาหารเช้ากับเขาด้วยซึ่งเวลาที่เราคบใครเราเลือกที่จะเชื่อใจก็เปิดประตูเข้าไปเลยก็แล้วก็เห็นเขาเนี่ยมาบอกเราว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะขณะที่ผู้หญิงก็ตื่นนะหันมามองเรายิ้มให้แล้วก็นอนต่อแล้วก็ด้วยความเป็นรักครั้งแรกนะฮะอืมเราก็ไม่รู้ต้องทำตัวยังไงเนาะเราก็บอกเขาว่าเออแขกคุณกลับเราค่อยคุยกันนะจากนั้นเขาขับรถออกไปเลยนะครับตอนมาเมืองไทยก็มีรุ่นพี่แนะนำให้รู้จักพี่คนหนึ่งไม่อยากจะเอ่ยชื่อเจอกันที่ Modeling Casting นะครับก็เป็นข่าวเหมือนกันคุยกันเกือบปีกว่านะจะเป็นแฟนนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตั้งใจจะอยู่ที่ไทยแค่ปีเดียวก็มีเขาคอยมาเป็นเพื่อนพาไปโน่นนี่นั่นต่างๆจบกันเพราะมีเรื่องคนอื่นนะคนอื่นก็คือเอามาบอกเราว่าเออซึ่งเขาเนี่ยเอาไปถามเขาว่าอืมมีคนนู้นคนนี้หรือเปล่าพอไปคงจะจับได้หรือเปล่าคืออาภัพรักไหมเนี่ยดวงแบบนี้ดวงอาภัพรักนะฮะ
เราเราเราไม่รู้ว่าน้องใส่อูมามิไปเยอะไหมไงตอนเล่าอ่ะ
อืม ก็อาจจะเป็นสีสันด้วยเออ
อาจจะใส่อูมามิ
เขาบอกว่าเนี่ยเราก็เชื่อ
ประมาณ สามช้อน
เขาก็บอกว่าเราก็เชื่อเพราะประเด็นคือผู้ชายเนี่ยเขาพาผู้หญิงคนอื่นมาเจอกลุ่มเพื่อนเขาในช่วงที่เราเนี่ยไปทำงานถ่ายละครเขาก็พามาแนะนำโน่นนี่นั่นให้เพื่อนๆเขารู้จักแล้วก็เพื่อนๆเขาก็เอามาบอกเราเออสุดท้ายเรื่องก็จบแบบชีวิตความรักแบบเดิมๆนะฮะ นี่
บวชชีจะลูกได้ยังไง
อืมโอ้ยเขาก็เพิ่งออกมาไง
งั้นนะบวชต่อไปเรื่อยๆลูกถ้าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขก็บวชไปเถอะค่ะ
อืม อืม
ทำตัวเหมือนน้องโอมนะคะ
ตอนนี้เขาอาจจะมีความสุขก็ได้ขอแค่มาเล่า
ทำตัวเหมือนอีโอมเนี่ยแหละค่ะ
ทำไม
กินไปเรื่อยๆถ้าเหนื่อยก็หยุดนะคะ
พอดีว่าตอนนี้ยังไม่เหนื่อยอะจ๊ะ ก็พอดีว่าตอนนี้ยังไม่เหนื่อย
อยากจะพูดคำนี้ออกมามากเลยแต่ก็เกรงใจคนเซ็นเซอร์
ทำไมพูดไปเลยเดี๋ยวไม่เซ็นเซอร์ได้ให้ออกไปเลย
แม่พูดไม่ได้โอม
พูดไป
คือมึงพูดออกมาเนี่ยคือ
อืม
คนที่เขาทำอาชีพเนี่ยเขายังได้เงินแต่มึงไม่เคยได้เงิน
อืม ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าทำบุญทำทาน
อุ้ย
สาธารณกุศลไม่รู้จักหรอ
ถึงว่าช่วงนี้ผิวพรรณดีตัวเหลืองเชีย
แน่นอน ธรรมดา
ตัวเหลืองเชียขอบตาเขียวไปนิดนึงนะเออนอนน้อย
อ่า นอนน้อย
เป็นคนสวยอย่างนี้คนสวยนะไม่สวยทำไม่ได้นะคะเออต้องสวยจริง
แน่นอน ถูก
เออกี่ไม้แล้ววันเนี้ย
ไม่มี
อ้าวแล้วบอกบอกไม่มีไม่มีแต่บอกว่าทำบุญทำทุนทำทานทำบุญทำทานพอถามกี่ไม้ไม่ตอบ
กี่ไม้อะไรเราวันนี้มาทำงานเนี่ย อืมไม่มีไม่มี
เออคือกี่ไม้ที่เขามาตีมึงอะที่ห้องอะ
ไม่มีไงก็ไม่มีไงเออเฮ้อ
เอาเวลาหมดแล้วนะคะฝากไว้ด้วยนะคะติดต่อลงโฆษณาหรือ tie-in นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 แปดค่ะ
เก้าเก้าเก้าห้า
เอาอีกกูลงไปหมดแล้ว
แบตมาจากไหนนี่เอาใหม่เบอร์อะไร
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า
ใช่ ลงติดต่อโฆษณาได้มาวาง tie-in talk สินค้าหรือมาพูดคุยกับเราในรายการได้เลยนะจ๊ะกับเม้าส์มันส์คันปากนะครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนเดี๋ยวต้องพาน้องเขาไปล้างคราบเลือดคราบคลาวออกนะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ